กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ และสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Ark Survival Evolved ว้าว โอเคกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาจับเป็น T-Rex พิษนะครับ ที่ อี พี ที่แล้วเราได้เอ่ยถึงกันเกี่ยวกับ T-Rex พิษ วันนี้เราก็มาเจอกันในตอนเช้านะครับ ซึ่งเวลาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลย เราก็จะมาทำการจับ T-Rex พิษกันต่อนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนาย MAOMAEW GAMER ก็สามารถกดติดตามกันได้เลยนะครับ น้องๆบอกพี่มึงจะพูดเร็วทำไมเนี่ย โอเคแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ผมว่าจะจับยังไง ตอนนี้เจ้า T-Rex พิษก็อยู่บริเวณนั้นนะครับ ซึ่งเป็น position ที่ เหมาะมากๆ หูบอกเลยว่าจับแบบฟินๆเลยนะ อยู่ตรงนี้ โอเค ผมก็จะทำการยิงเลยนะครับผม โอ้โห รู้ตัวก่อนกูจะยิงซะอีกอะ เฮ้ย โดนว่ะ เรื่อยๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการจับสัตว์ โอเค โอ้โห ยิงไม่โดน เราก็จะทำการ โอ้ย ยิงไม่โดน โอ้ย ตรงนี้ยิงไม่โดนว่ะน้องๆ พี่จะยิงหางมัน เอา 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 ถือก่อน ถือก่อน โอเค โดนนะครับผม ก็ไม่นานเกินรอนะ เพราะว่าลูกดอกนี่ก็ค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ แล้วก็ผลิตง่าย อืม ทำเดินอย่างนั้นนี่คือไม่หนีจริงหรอก เดี๋ยวมึงก็กลับมา ไอ้เล็กลูกรักมาเป็นลูกพ่อนี่มา โห ชอบให้ผมแบบประลองฝีมือธนูตลอดเลยนะ แต่ตัวเนี้ยเดินไปไกลเชียว โอ้ย เมื่อกี้นี้ยังจะโดนอีกอะ น้องๆเห็นไหม ความแม่นของพี่มันนี่ คลิปนี้เลยของจริง น้องๆคงจะบอกว่า พี่มึงก็แบบเขาเรียกว่าไงอะ มั่วฟุก ฟุกโดน <laughs> เออ เพราะว่าธนูมันแบบว่ามันไม่ต้องเสียดายมากนะครับ มันผลิตง่ายนะครับผม โอเค อยู่ไหนแล้ววะ น่าจะอยู่แถวๆใต้นี้ โอเค ยิงเข้าไปที่หัว เอาไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน บอกแล้วว่าฟุกกับฟุกจริงๆนะครับผม เออ ขอให้ฟุกแบบนี้ทุก อี พี เลย เออ จะได้ไม่ต้องเปลืองธนู ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆ โอเค เหมือนมันจะติดบั๊กนะครับ ลุยกันเลย ใกล้แล้วน้องๆ อีกไม่นานเกินรอ โอเคครับ ตอนนี้มันก็ค่าสลบก็ใกล้จะได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็ยังเล่นตัวอยู่ไม่ยอมให้มาเป็นลูกผมสักที ฮึ ฮึ แต่เที่ยวกันฟันแล้วนะ โอเคล่วงแล้วครับ ไป สัตว์สายเขียวอยากเสียวก็เหลียวมา เนื้อน่องไป ใส่อย่างรวดเร็ว พอดีนะครับผม อ่านอยู่ใกล้เจ้าทีเล็กก็จะกลายเป็นลูกพี่ใหญ่ในการเฝ้าบ้านของผมบริเวณนี้ด้วย เราคงไม่ต้องมีแบบว่าอะไรอะรั้วแล้วนะครับ แต่ทีเล็กมาโหดขนาดนี้ ถ้าเป็นเนื้อน่องนี่ค่อนข้างจะกินช้าอยู่พอสมควรเลยนะครับ ผมก็จะไปทำน้ำยาที่ลดค่าอาหารมาเลยแล้วกันนะ น่าจะพอมีของอยู่บ้าง โอเค ของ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  นี่ แล้วก็มี narcotic ครับ อ่า ได้พอดีเลย ได้มากี่อันแล้วเนี่ย เราต้องใช้อย่างประหยัดนะครับ เพราะว่าทำยากมากใช้ narcotic ทั้งห้าสิบอันเนี่ย แหมอย่างเยอะเลย แต่ผลที่ได้ก็คือคุ้มนะครับผม ในการที่จะจับ เจ้าไดโนเสาร์โหดๆสักตัวหนึ่ง ไป เด็กลูกพ่ออาปาก อาปาก ทำไมพ่อมองไม่เห็นปากเองวะ กึ๊บ โห รอไปนะครับผม ประมาณยี่สิบสี่ครั้ง ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับผม โห ฟันแหลมมาก ฟันสีเหลืองเชียวอยากจะเอาแปรงมาแปรงให้เหลือเกิน โอเค ได้แล้ว โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเห่อ ถ้าตัวนี้นี่เหมือนจะเป็นตัวที่โหดที่สุดในบ้านของเราแล้วนะครับผมตอนนี้ โอเค ผมก็ได้อ่านแล้วนะครับผม เราก็จะมาจาริกิโม เออคือ กระโดดไปเลยจาริกิโม เออ ไม่เจ็บเลย ไม่คันเลยนะ เรามันเป็นคนถึกจริงๆ ดูกล้ามบนแผ่นหลังเราก็รู้แล้วว่ามันโหดขนาดไหน โอเค ใส่อ่านกันเลย ไป โอ้โห พูดจนหิวแล้ว ตัวละครผม โอ้ ตัวใหญ่มากนะครับผม ไม่ได้ขับทีเล็กนาน รู้สึกว่าตัวใหญ่ๆไงไม่รู้ ก่อนอื่นนี่มันต้อง up speed ก่อนเลยนะลูกพ่อ ค่อนข้างจะช้าเลยนะเองเนี่ย โอเค แล้วก็มา test กันเบาๆนะครับ กับเจ้าตัวนี้ก่อน นี่เบาๆเบาๆมาเราไปของจริงกันเลยดีกว่า ลุย เอาคู่ก่อนกูจะเดินถึง อื้อหือ ช้าเหลือเกินไม่ up มันแล้ว เออ เดิมๆ เออเฮ้อ เออเฮ้อ มัวแต่คำราม มัวแต่คำรามเหรอ มัวแต่คำรามเหรอ ก็มาดี ก็มาดี กัดยับ คุยมีอัลฟาคาโน่ด้วยนะครับผม ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ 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 เออ เออ กลัวที่ไหนอะ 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 กลัวที่ไหนแล้ว เฮ้อ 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 มาดิ ตัวอะไรวะเนี่ย นี่เป็นทีเล็กธรรมดานะครับผม โห ค่อนข้างที่จะเลี้ยวหัวยากเลยทีเดียว เอ้ย เจอทีเล็กไฟวะ วันนี้เราก็จะเอาสักสองเล็กนะครับผม เอาสองเล็กนะครับ แต่สองลัก แต่สองลักนาย MAOMAEW รับไม่ไหว <laughs> ไปเรื่อยนะครับผม สองเล็ก ผมรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจแต่ให้ไปสองเล็ก <laughs> ทำไมเวลน้อยจังเลยวะ โอเค เวลน้อยก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับผม ค่าสลบน้อย แล้วก็ไม่ต้องไปคิดมาก ก่อนอื่นอัพก่อน โอเค ตอนนี้ก็เจอทีเล็กเขียวอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม โอ้โห เก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไว้วัดกับไอ้แดงเรา เล็กแดง อยู่ไหนวะ นี่ โอ้โห เล็กแดง เล็กเขียว เหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยนะ <laughs> แล้วกูจะลงมาทำไมเนี่ย ไม่ลงมานะครับผมเราจะยิงอยู่ข้างบนเมื่อกี้นี้ผมแบบอยากได้เกินไปไงเลยรีบลงมาโอเคขึ้นไปข้างบนกัน นี่ประมาณนี้นะครับผมกำลังดีนะครับ position นี้โอเค passive กัน เรียบร้อย มาเลยสองเล็ก เอ้ยโดนว่ะ เออไม่โดนนะครับ หุยยิงไวมาก เออไวๆแบบนี้พี่ก็ชอบเหมือนกัน มาดี หุยเหมือนจะติดบั๊กเลยนะครับผมถือโอกาสดีเลยยิง โหยิงที่หัวยิงไม่โดน <laughs> โอเคน่าจะร่วงแล้วนะเรียบร้อย เรียบร้อยนี่เรียบร้อย พยายามจะพูดภาษาใต้นะครับเฮ้ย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 ทำอะไร ทำอะไรโอ้โหกูตกจากที่สูงกูยังหนักเอ้ย ไม่ <laughs> ใช่ยังหนักดิกูเจ็บหนัก รีบมานะครับผมกลัวว่ามันจะมากัดเจ้าไอ้นี่เราทีเล็กเรานะครับ แล้วก็โอ้โหเลือดรีไวมาก คำรามแบบได้เบามากนะครับเหมือนเจ็บคอ โอเคเจ้าทีเล็กเขียวก็มาอยู่บริเวณนี้แหละ เดี๋ยวมันได้ไฟกับผมก่อนแน่เลยว่ะดูจากทรง ตรงนั้นจะเป็นเทคทีเล็กนะครับ robot เล็กโอ้ robot เล็กโอ้โห คือมึงจะเยอะไปไหม robot เล็ก ค่าสลบเป็นล้านเลยนะครับผมโอ้โหยิงชาติหนึ่งน่าจะไหวป่ะ ตีแรงไหมเนี่ย แล้วก็จะเก็บมันไว้ทั้งสองตัวนะครับ โอเคเพราะว่าถ้าเราฆ่าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่น่าจะโดน damage ไปด้วยนะ ถ้า อี พี นี้ทำได้ผมก็จะยิงเรื่อยๆเลยนะครับผมเพื่อที่จะจับเจ้า robot เล็กด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเท่หืมบอกเลยคลิปนี้กูทีเล็กเต็มบ้าน <laughs> กัดฟันแล้วนะกัดฟันแล้วนะ เออตอนแรกเป็นสองเล็กนะครับตอนนี้จะเป็นสามเล็กแล้ว เดี๋ยวมันจะแยกจากกันสักทีว่างับไปงับไปงับไป เออ โหตามตามตามทันป่ะวะเอ้ยมันตามทันมันตามผมทันป่ะ โอเค กูไม่ได้ใส่อาหารสักทีหรอกอะไรเนี่ยไอเล็กแดงตัวนี้ทีเล็กมันเยอะไปไหม เฮ้ยนี่เล็กแดงไปสามร้อยสี่สิบว่ะโอ้โหกูเปลี่ยนใจอย่างรวดเร็วเลย ตัวนั้นมันคงแบบว่ายังไม่ใช่นะครับผม เราก็เอาเวลเยอะไว้เป็นการดี ไอตัวนี้ เลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมเดิมๆก็เลือดเป็นล้านแล้ว โอ้ยกูจะกัดมึงตายไหมในชาตินี้ แล้วน่าจะต้องเอาสายเบิร์นมาจัดการนะครับผม เพราะว่าเราน่าจะกัดมันไม่ตายง่ายๆแน่เลย โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรียกสไปโนมาก่อนสไปโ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 น หาไม่เจอนะครับโอ้โหกว่าจะเจอนี่สไปโนมาแล้ว ไปสลับกันโอ้หมาดีกัดแบบเบิร์นเบิร์นกัดแบบเบิร์นเบิร์น โอ้เลือดลดไวมากนะครับผมกัดแบบเบิร์นเบิร์น ช่วยช่วยกันหน่อยทำมาหากินหน่อยเออ เออ มาดี มาดี สายไฟเท่านั้นที่จะแข็งแกร่งนะครับผมที่จะปกป้องบ้านเราได้ โอ้โห โอ้โห มาดีพลังแห่งการ burn เฮ้ยผมออกรอเรือได้ปะพลังแห่งการ burn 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 เอ้ยเอ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว หนึ่งล้านนี่ไม่ใช่ปัญหา หนึ่งล้านไม่ใช่ปัญหา มาดีศึกแห่งทีเล็ก เออศึกแห่งทีเล็กแต่คนขี่ไม่เล็กนะครับ <laughs> โอ้ยนี่ไงผมได้มาเนี่ยไอ้อะไรนะที่เป็นแร่ต่างๆผมก็ว่าอยู่ว่ามันไปหามาจากที่ไหนวะ โอเคเราก็ บอกให้ passive ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะจับเจ้าเล็กตัวนั้น ไม่เป็นไรนะครับเราก็อยู่ใกล้บ้านคาบเอาเมื่อไหร่ก็ได้อุ้ยตัวนี้ดี เวลเยอะแต่ค่าสลบน้อยกูชอบ ชอบใจถึงชอบมากๆเออไอตัวนั้นแม่งได้ค่าสลบตั้งสองล้านนะครับไอทีเล็กตัวที่เราฆ่าไปตะกี้นี้ คือบางครั้งค่าสลบมึงก็เกิน เวลก็พอๆกันนี่มึงสุ่มค่าสลบมาหรือไงเนี่ยเหมือนจะตัวนั้นอยากจะมาแจมกับผมด้วยนะครับ โอเคผมก็คงจะต้อง เพ่นดิรออะไรอ่ะ <laughs> ผมจะต้องเพ่นนะครับผม เอ้ยไม่กัดโอ้โห โอ้โหมึงกัดแรงด้วย โอ้ยไม่เอาอยากได้มานี่ เรียกไอ้เล็กเขียวตามมาก่อนนะครับผม โอเคเล็กเขียวเองกลับบ้านไว้ก่อน ตัวอะไรมาตีกูวะเนี่ย แถวนี้ก็เป็นแดนคนไดโนเสาร์เถื่อนนะครับคนก็โหดไดโนเสาร์ก็เถื่อน เห็นแล้ว เห็นแล้วทำอะไรไม่ได้เออ <laughs> มาลงกับแรปเตอร์เฮ้ย มึง robot เล็กทำไมมึงมีสองตัววะ โอ้แม่งมันกัดผมจนเลือดอาบเลยนะครับผมเลือดแตก มันน่าจะวิ่งมาจากด้านบนหรือเปล่าอ๋อคนละตัวกันนะครับ โอเค บอกเลยแถวนี้ดินแดนทีเล็กว่ะ เลือดน่าจะไม่พอนะครับผมโอเค เพิ่มเลือดสักหน่อย สี่แสน ประมาณนี้ สำหรับเจ้าตัว เมื่อกี้ผมก็กัดจนตายเลยนะครับผมเออกัดขาดอย่างกระดาษเช็ดชู่ไปเลย เราก็เอาใหม่เลยแล้วกัน ไอ้มีเยอะมีสิทธิ์เลือกนะครับผม หลักการตลาดเออเอ้ย เอ้ยโดนปะ บอกเลย อี พี นี้ผมต้องได้สามตัวนะครับผมครึ่งชั่วโมงกูก็ยอม เอ้ย อย่าดัน ถ้าตกลงไปบอกเลยชิบหาย เอ้ย อย่าดันดิ ตกใจนะครับผม นึกว่าไดโนเสาร์เราจะดัน น้องบอกพี่มึงโลก มึงโลก โอเคครับ ตอนนี้ก็ล่วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ผมก็จะทำการคราฟน้ำยาหิวไวมาเลยแล้วกันนะ แล้วก็เอาอานมาด้วย ไป ขึ้นไปเลย ลุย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  บ้านเราอยู่ตรงนี้ไม่ต้องวาร์ปให้เสียเวลานะครับผม วิ่งเอา ถือว่าเป็นการออกกำลังกายวันละนิดชีวิตสดใส โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ไป เราก็ไปหาเจ้าทีเล็กกันเลยดีกว่า อยู่ไหนนะ อุ้ย ตรงนั้นเหมือนจะมีเจ้านี่ด้วยนะครับผม เป็นเล็บยาวสายเขียว เอาแล้วผมยิงสลบไปตรงไหนวะเนี่ย หาไม่เจอแล้วนะครับผม น่าจะอยู่บริเวณนี้นะ นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว นอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ตรงแม่น้ำด้วย โห บอกเลย ลมเย็นเลย อากาศก็ดีนะครับผม แม่น้ำริมธาร ไป เดี๋ยวเพิ่งตื่นนะลูกพ่อ กินของเขียวไปก่อน โอเค กินอันนี้ แล้วก็ กินอันนี้ ไป ก็ step เดิมนะครับผม แล้วก็รอไปเรื่อยๆ เออ น้องๆ เหมือนพี่มองผิดไปหรือเปล่า ทำไมรู้สึกค่าสลบมันเยอะขึ้นวะ เฮ้ย <laughs> ตอนแรกค่าสลบมันน้อยกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ กูเริ่มคิดแล้วว่า <laughs> น่าจะไม่ไหวนะครับผม สำหรับค่าสลบตอนนี้มันก็เยอะเกินไปนะ ถ้าสมมุติว่าค่าสลบมันหลายล้านแล้วก็คงต้องเว้น อี พี นี้ไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีแต่ไอ้เขียวกับไอ้แดงนะครับผม อี พี นี้ ก็รอดูก่อนละกันนะ ว่าอีกตัวหนึ่งจะค่าสลบเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ มาแล้ว ใส่อ่านกันเลยดีกว่า โอ้ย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  มาถึงก็มีเสียงตัวอะไร คาโน่นะครับผม โอเค โหเลือดแตก เลือดแตก หนึ่ง เราก็จะทำการพาอาเจนกลับบ้านก่อนนะครับ ไปกลับบ้านไปลูกพ่อ การรีบีมาร์เหรอ อยู่ตรงนี้เสร็จพี่ดีมามุดดักพี่ทำไมน้อง โอเค ได้เวลประมาณห้าสิบเวลแล้วก็จัดการอัพกันเลยดีกว่า มันรู้สึกว่าสำหรับเจ้าตัวธาตุไฟนี่ เลือดมันจะน้อยนะครับผม แต่ damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะ สายเผาสาย burn โอเค speed หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม นอกนั้นก็เป็น damage โอ้จริงๆด้วยนะครับผม สำหรับเจ้าสายเขียวตะกี้นี้ damage ได้แค่ประมาณแปดร้อยถึงหนึ่งพันเองนะ damage น้อยครับ แต่ได้เลือดมาที่หนึ่งล้านเลยทีเดียว โอเค มันคือความสมดุลอย่างนี้นี่เอง ไป เราไปฟาร์มเวลกันต่อเลยอยากรู้เหมือนกันว่าบาคิโอมันจะโหดแค่ไหนนะครับผมโอ้ย เลือดเก้า นี่โอ้โห ก็เลือดเยอะอยู่เนี่ยแต่ damage กูเนี่ยก็แรงอยู่นะ เป็นเน้นเน้นไปสาย burn นะครับผมไม่รีบกันนะครับผมเดี๋ยวมันไม่มัน ต้องค่อยๆ burn นะครับค่อยๆ burn ถึงจะมัน <laughs> เออ สำหรับตัวนี้ใหญ่หน่อยนะครับพื้นที่เยอะก็อาจจะต้อง burn เยอะสักหน่อยนะครับ burn ให้ทั่วๆนะครับผม โอเค burn ไป burn ไป เก้าแสนก็ไม่หวั่นนะครับเรื่อยๆเออกูกัดนกก่อนเลย burn นกก่อนเลย โอ้วิ่งเร็วมากติดขื่อนะครับใกล้ตายแล้ว มา มาดิ มาดิ บอกเลยงานนี้อัพแต่ damage นะครับผม มา มาเออเออ มาดิ มาดิไอแดงมันเป็นนักสู้รู้จักเปล่า โอเค เรียบร้อย ได้มาสามเวลนะครับผม โอเคผมก็จะทำการขี่เจ้าทีเล็กตัวนี้ไปดูเจ้าทีเล็กเทคกันเลยนะครับ ว่ามันจะเขาเรียกว่าไงนะมีค่าสลบเท่าไหร่เออ เพราะมันมีสองตัวนะครับผม โอเคเจ้าตัวนี้ค่าสลบประมาณ ห้าจุดแปด ล้านนะครับส่วนเจ้าตัวนู้นค่าสลบเท่าไหร่วะ อ้าวแล้วมันทีเล็กธรรมดา โอเคเราเดินไปถึงก่อนตอนเนี้ยกูท้อมากเลยระยะทางในกับการขี่ทีเล็ก <laughs> เออ มันจะอยู่บริเวณแถวๆบนนี้นะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไปบุกบ้านกูแหกกันทุกตัวเลย <laughs> ยังนะครับยังนะครับผมบ้านเราก็อยู่บริเวณที่สูงนะไม่แหกง่ายๆ โอเคจัดการกำจัดทีเล็กตัวธรรมดาก่อน ไอพี่อย่างชอบเลยทีเล็กตัวธรรมดาเนี่ย ขอแจมด้วยได้ไหมวงเนี่ยดูแล้วหน้ามันดี โอเคตอนนี้ผมก็มาเจอกับนี่แก๊งอันโลนะครับผม โอ้โห โหเลือดกูแตก ไหนเรามาดูกัน เจ้าทีเล็กมึงก็ให้กูวิ่งมาซะไกลเลยนะทีเล็กเทคเนี่ย เดินมาไกลมากนะครับผม ไหนดูดิ โอ้โห หกล้าน บ้าไปแล้ว น่าจะต้องเอาไว้ก่อนนะครับน้องๆ อี พี นี้ก็คงมีแต่ไอ้เขียวไอ้แดงนั่นแหละไหนตัวนี้ หกล้านโอ้โหประมาณกันหมดเลยว่ะประมาณนี้เลยนะครับผม ไม่มีตัวไหนที่จะน้อยกว่านี้แล้วนะครับ โอเคเอาเป็นว่า อี พี นี้ก็มีแต่ไอ้เขียวกับไอ้แดงแล้วกันนะครับผม แต่ก็มี ตัวสัตว์หมดเกิดเยอะแล้วนะครับผมสำหรับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยที่เราจะได้จับสัตว์โหดๆมาเล่นมันๆกันบ้างนะครับผมเออ โอเค ตรง raptor กัดยับหมด เออ <laughs> กัดเป็นกระดาษเลย ไหนๆก็มีเยอะแล้วขอลองฆ่าหน่อยได้ไหม ขอลองฆ่าหน่อยได้ไหม โอ้ยเฮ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 ้ยมันงับตูดเราอะน้องๆ มาดิ ตัวเล็กกว่ากูอีกอะ โอ้โห เมื่อไหร่จะกัดตายวะเนี่ย ศึกนี้น่าจะยืดเยื้อนะครับ แต่ก็ขอให้ เอ้ย ขอให้รับชมบอกเลย ว่ามันจะเป็นตำนาน ระหว่างเทคกับไอ้แดงใครจะชนะ อื้อหือ มาดิ กูตัวใหญ่กว่านะเว้ย แต่กูถอยแล้ว ก้าวชิด ก้าวชิด ก้าวถอยนะครับ เหมือนเราจะมี potion ด้วยนะ potion อะไรวะนี่ potion อะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โห กูจะได้ potion โอ้โห กัดกูจะตายแล้ว โอเค ผมก็ได้ทำการฉีด potion ไปแล้ว อืม ไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลย ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับว่าไอ้ potion นี่มันเอาไปทำอะไร เออ กัดไป กัดไป ก็ห้าแสนแล้วไง ก็ห้าแสนแล้วไง เลือดกูก็ด้วย <laughs> โอ้ยกัดแรงมากนะครับน้องๆโอ้ยเศษเหล็กตัวนี้แม่งกัดโคตรแรงเลยว่ะ เติม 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 ครึ่งหนึ่งปุ๊บเติม โอ้โห ยืดเยื้อเหลือเกิน ในที่สุดก็จะถึงบทสรุปแล้ว มาดิ กูเติมไปสามขวดแล้วนะ บอกเลย เติมของไปสามขวดแล้วนะครับผม โอ้โห ก็ได้มาเป็น Element Shard นะครับ โอ้ เยอะมาก แล้วก็ โอ้โห อิเล็กทรอนิกส์ เยอะมากเลยนะครับผม โห เราก็ได้ชุดเกราะมาด้วย โอ้ ถือว่าคุ้มนะครับผมในการเสี่ยงชีวิตครั้งนี้ของเรา คุ้มมากๆ คุ้มมากๆ โอเค แล้วก็ได้เวลมามหาศาล ประมาณสิบสองเวลนะครับ เกือบเต็มเลยทีเดียว ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูขอลองเล็กเทคอีกสักตัวนี้ <laughs> ติดใจในพลังของเลเวลนะครับผม โอเค ไป ลุย มา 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 อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนี หนึ่งจุดแปด ล้านไม่ใช่ปัญหา โอเค ใกล้จะตายแล้วนะครับผม มาดิ มาดิ สองตัวไม่กลัวอะไร เออ โห ติดใจนะครับผม จะได้มีชุดเกราะใหม่ๆใส่เขาสักที <laughs> ได้หอกมาด้วยปะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับเจ้าทีเล็กเขียวนะครับ แล้วก็ได้สู้กับมันมาสักพักนึงแล้ว โอ้โห ดูเดือดนี่แหละศึกระหว่างไอแดงกับไอเขียวของจริงที่อยากจะให้น้องๆได้รับชมนะครับ อะไรแรปเตอร์เสื้ออะไรเนี่ย กัดคู่เลย มาดิ อยากโดนก็มาดิ โอ้โห แวะขี้แป๊บ อืม แวะขี้แป๊บ แถวนี้ไม่มีห้องน้ำแม่งขี้ตรงนี้เลยแล้วกัน เออ เออ จะตายแล้วนะครับผม โอเค โอ้โห ศึกนี้ก็เป็นของเรานะครับผม โอ้ย ไอแดงเรานี่เอง คว้าชัยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ อี พี นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นาย MAOMAEW GAMER และที่สำคัญกดติดตามให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย